เราเข้ามาขับเคลื่อนการดำเนินงานในพื้นที่เกาะพะงันในประเด็นมะพร้าวเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ กว่า หก ปีนะครับที่เราขับเคลื่อนงานกันอยู่กับพี่น้องประชาชน เราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจาก คุณลุงคุณป้าพี่น้องประชาชนเกษตรกรเป็นอย่างดีนะครับ เพราะเขามองว่ามะพร้าวคือวิถีชีวิตของคนเกาะพะงันตั้งแต่เกิดจนตาย ในพื้นที่เกาะพะงันนะครับมีมะพร้าวเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็กำลังจะหาได้ยากนะครับเนื่องจากว่าแปลงเปลี่ยนเป็นการท่องเที่ยวกระแสหลักนะครับวันนี้ในส่วนของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับโดยการนำของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัฒนารัตนพรหมนะครับรักษาราชการแทนอธิการบดีได้มอบหมายให้ทางศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเนี่ยได้เข้ามาขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับโดยท่านผู้อำนวยการศูนย์ก็คือท่านดรสุปรัชวุฒิจันทร์นะครับได้ให้พวกเราได้ขับเคลื่อนงานในส่วนของการสนองงานโครงการตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งเราเลือกพืชมะพร้าวในการขับเคลื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกระดับภูมิปัญญามะพร้าวการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวจากมะพร้าวเพื่อที่จะให้ประชาชนที่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวเนี่ยเขาได้มีรายได้อีกทางหนึ่งจากการท่องเที่ยวนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทหลักของมหาวิทยาลัย กรอบแนวทางการดำเนินงานของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในสมเด็จพระเทพเนี่ยมันมีอยู่สามกรอบก็คือกรอบการเรียนรู้ทรัพยากรซึ่งเราก็ได้มีการศึกษาวิจัยพันธุ์ต่างๆของมะพร้าวแล้วก็ในส่วนของการใช้ประโยชน์อย่างเช่นเรานำส่วนต่างๆของมะพร้าวมาแปรรูปไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารคาวหวานนะครับก็จะนำมาแปรรูปเพื่อให้ชุมชนเขามีรายได้แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือในเรื่องของการใช้ประโยชน์แล้วก็การสร้างจิตสำนึกนะครับการสร้างจิตสำนึกเนี่ยก็จะ ใช้ในส่วนของการบูรณาการสู่การเรียนการสอนในโรงเรียนเกาะพะงันในพื้นที่ สิบ โรงเรียนนะครับแล้วก็บูรณาการสู่การเรียนการสอนในแปดสาระวิชาซึ่งนั่นหมายความว่าเรากำลังจะ รุกคืบในเรื่องของการอนุรักษ์และพัฒนามะพร้าวเนี่ยเข้าสู่กระบวนการโรงเรียนด้วย
จุดเริ่มต้นของการทำงานที่เกาะพะงันนะคะ เริ่มมาจากนักศึกษามาลงพื้นที่เพื่อที่จะเก็บข้อมูลทางวัฒนธรรม ค้นพบว่าที่นี่มีวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับมะพร้าวก็คือมะพร้าวฝังรกนะคะ ประจวบเหมาะกับโครงการบริการวิชาการชวนมาทำงานที่เกี่ยวข้องกับมะพร้าวพอดีเลย ก็เลยได้ลงมาในพื้นที่ ในพื้นที่เกาะพะงันเนี่ยมีภูมิปัญญาที่เกี่ยวข้องกับมะพร้าวเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเชื่อนะคะแล้วก็ในเรื่องภูมิปัญญาทางด้านอาหารเครื่องมือเครื่องใช้แต่เราก็พบอีกว่าสิ่งเหล่านี้กำลังจะเลือนหายไปอย่างมะพร้าวฝังรกเนี่ยก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของคนโบราณนะคะที่จะให้มะพร้าวเนี่ยคงอยู่หรือว่าอย่างเช่นเราไปค้นพบโรงย่างมะพร้าวซึ่งก่อนหน้านี้โรงย่างมะพร้าวส่วนใหญ่จะปิดตัวลงไปแต่ด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านเนี่ยไปรื้อฟื้นการย่างมะพร้าวแบบโบราณออกมาซึ่งเรามองว่าจุดเนี่ยมันทำให้สามารถใช้เป็นจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมได้นะคะเราก็ต่อยอดมาเรื่อยๆในการที่จะสร้างให้เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เราลงพื้นที่มาประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยทางคณะครุศาสตร์ก็ลงมาทำงานเราก็มองว่าเด็กในพื้นที่น่าจะต่อยอดงานให้เราได้อีกทางครุศาสตร์เขาก็ลงมาทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นนะคะที่เกี่ยวข้องกับมะพร้าวอย่างน้อยๆเนี่ยเด็กๆเองก็จะได้รับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับมะพร้าวผลิตภัณฑ์เองเราก็เชิญอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมนะคะหรือว่าเครื่องดื่มนะคะเอามาบริการความรู้ให้ชาวบ้านแรกๆเราก็เอามาแบบอย่างง่ายก่อนก็คือพุดดิ้งมะพร้าวหลังจากนั้นก็มีเป็นพวกขนมอบเพราะว่าลงมาในพื้นที่แล้วพบว่าพวงมะพร้าวอะค่ะชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยอาจารย์ทางธุรกิจอาหารก็เอามาสอนทำมัฟฟินพวงมะพร้าวนะคะก็เพื่อที่จะต่อยอดขายกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย เครื่องดื่มเองก็เป็นความต้องการของชาวบ้านอีกเช่นเดียวกันว่าอยากที่จะให้มีการต่อยอดอาจารย์ทางด้านฟู้ดไซน์นะคะผศ.ดร.อุราพรก็เลยทำเป็นม็อกเทลแล้วก็ค็อกเทลโดยที่มีมะพร้าวเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนประกอบเพื่อที่ทั้งชาวบ้านเองก็จะได้ทำขายได้ด้วยและผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารต่อไปก็จะได้ต่อยอดได้ด้วยอาหารพื้นถิ่นที่เนี่ยมีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องการเผยแพร่อย่างน้อยๆต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเองก็ตามเนี่ยมาก็จะได้รู้ว่าอาหารของที่เนี่ยอร่อย ดีใจมากนะคะที่ได้ทำงานในพื้นที่นะคะเพราะว่าปัจจุบันน่ะเราสอนแต่ในห้องเรียนไม่ได้แล้วเราจะต้องออกมานอกพื้นที่ด้วยชาวบ้านเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งเอกชนหน่วยงานภาครัฐนะคะโรงเรียนแล้วก็ชาวบ้านนะคะ
มหาลัยเองก็รู้สึกดีใจที่ได้สนองงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริชุมชนเองก็ได้รับประโยชน์จากมหาวิทยาลัยโดยการนำองค์ความรู้และบูรณาการศาสตร์เข้ามาเพื่อการพัฒนาชุมชนพื้นที่ครับ